ลอยไปดิ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ Hunter V5 ครับ ไม่ใช่ปลาท้องนะครับ มันเนี่ยหลังฝนตกอ่ะ มันออกขึ้นมาหาอะไรกินอะไรพวกนี้ครับ กับเหยื่อยางใบสปินทรงนี้นะครับ ทรงดอกจิกนะครับ เวลามันตีน้ำอ่ะเสียงดังมาก ดังคล้ายๆตีนเตะตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นบ่อนะ เป็นหมายธรรมชาตินะครับ นี่ ดูทางนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีช่องลอดอยู่ใต้นี้ครับ แต่ว่าหญ้ามันกบทับไปแล้ว มันปลามันก็ลอดกันไปลอดกันมานี่นะครับ โอเค Hunter V5 มีดีที่ใบสปินตีน้ำดังมาก ไม่เด้งเขา ลอยไปดิ กินตรงหน้าก็ลอยไปดิ โอ้โห Hunter V5 ครับ ไม่ใช่ปลาท้องนะครับ มันเนี่ยหลังฝนตกอ่ะ มันออกขึ้นมาหาอะไรกินอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับ กับเหยื่อยางใบสปินทรงนี้นะครับ ทรงดอกจิกนะครับ เวลามันตีน้ำอ่ะเสียงดังมาก ดังคล้ายๆตีนเตะตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V5 นี่นะก็ได้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวเดียวหมายที่พัง Hunter V5 ครับนี่ปลาช่อนหรือปลาบู่เนี่ยมันอ้วนจังวะ <laughs> ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ใช้งานง่ายมากก็อย่างที่ผมตีเนี่ยตีไปก็กลับตีไปก็กลับเมื่อกี้งัดวิงเวียงขึ้นมานะครับก็ด้วยคันโกโลคันนี้เหนียวมากดูผมใช้งานเนี่ยถ้าผมใช้ไม่หักนะก็ใช้ไม่หักหรอกครับ กับสาย PE 2โคนอตพัดนะครับ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V5 หลุดไปแล้วมั้งเอาไม่หลุดด้วย Hunter V5 กระเด็นครับ <laughs> คันนี้ครับ เซนนะผมบอกเลยว่า เป็นเซนที่ว่าพอใช้ได้นะครับมันก็ไม่ถ้าไปเทียบกับคันเรือนหมื่นมันก็สู้ไม่ได้ครับแต่ราคามันแค่900 บาทเนี่ย ใช้ได้ขนาดเนี้ยดูผมวัดดิ ไม่เห็นมันจะหักเลยครับ โอเค Hunter V5 มีดีที่ใบสปินตีน้ำดังมากโอเคถ่ายรูปครับ ว่าตรงนี้กี่ตัวไปแล้ววะเนี่ย 3-4 ตัวแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นบ่อนะเป็นหมายธรรมชาตินะครับนี่ ดูทางนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีช่องลอดอยู่ใต้นี้ครับแต่ว่าหญ้ามันกบทับไปแล้วมันปลามันก็ลอดกันไปลอดกันมานี่แหละครับ โอเค Hunter V5 ฝากผลงานไว้ด้วยครับเดี๋ยวหลายๆคนจะถามว่า มันคือตัวอะไร มันคืองูครับตัวนี้มันคืองูแล้ว มันคาบเขียดคาบอึ่งอ่างอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับน่าจะเป็นลูกอึ่งอ่างครับ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V5 ลังกาเกี่ยว ติดหน่อยเดียวด้วย เดี๋ยวขึ้น โอ้ไซส์สวยครับตัวนี้สัก6 ขีดได้ครับ ปลาในคลองเนี้ยมันแปลกนะครับมันกัดแล้วก็ มันไม่กลืนไปอะครับมันกัดแล้วมันก็ปล่อยกัดแล้วมันก็ปล่อยแล้วมันก็กัดใหม่น้ำมันไหลด้วยครับอาจจะเป็นที่ สภาพว่าน้ำมันไหลแล้วเหยื่อมันเวลามันโฟกัสเหยื่อจะกัดตรงนี้มันกัดไม่โดนนะครับเพราะว่าน้ำมันไหล โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V5 ถ่ายรูปครับ